สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการจัดเตียงยังไงให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ จัดเตียงยังไงให้นอนแล้วรวย จัดเตียงยังไงให้นอนแล้วไม่เจ็บป่วย นอนแล้วเฮงตลอดทั้งปีเนาะ ไปชมกันเลยค่ะ ไม่ควรหันหัวเตียงหรือปลายเท้า ชี้ไปทางประตูห้องนอนโดยเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะจะทำให้ขัดโชคลาภมากๆเลย ประตูห้องนอนเปรียบเสมือนทางเข้าออกของโชคลาภค่ะ เพราะฉะนั้นการหันหัวเตียงหรือท้ายเตียงไปทางประตูห้องนอน จะเปรียบเสมือนการขัดโชคลาภที่จะเข้ามา หากย้ายตำแหน่งไม่ได้ให้หาสิ่งของมากั้นระหว่างเตียงกับประตูห้องนอนไว้นะคะ การนำลูกแก้วแก้ฮวงจุ้ยมาแขวนไว้บริเวณหัวเตียงก็สามารถช่วยแก้ไขได้นะคะ ไม่ควรตั้งเตียงติดห้องน้ำค่ะ เพราะห้องน้ำจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับด้านสุขภาพ หากตำแหน่งของเตียงนอนอยู่ใกล้ห้องน้ำอาจทำให้สุขภาพไม่ดีได้ นอกจากนี้นะคะ ห้องน้ำยังเป็นพื้นที่ที่เก็บกักความชื้น ดังนั้นการนอนใกล้ห้องน้ำทำให้ร่างกายได้รับความชื้นมากจนเกินไป อาจเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ให้ปรับทิศทางห้องนอนหันไปทางห้องน้ำแทน เพื่อเพิ่มระยะห่างระหว่างผู้นอนกับห้องน้ำค่ะ ไม่ควรวางเตียงนอนใต้แนวคานค่ะ เพราะเหลี่ยมของแนวคานจะพุ่งมาหาผู้นอน เปรียบเสมือนการถูกพลังงานไม่ดีทำร้ายตลอดเวลานอนนะคะ กรณีที่ไม่สามารถย้ายเตียงนอนได้นั้น วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือการนำฝ้าเพดานมาตีปิดคานเพื่อลบเหลี่ยมของคานออกนั่นเองค่ะ ทิศนอนควรเลือกที่เหมาะสม โดยการนอนหันหัวไปทางทิศเหนือนั้นจะช่วยเสริมในด้านการงาน ความเจริญก้าวหน้า ทิศใต้ส่งเสริมในด้านชื่อเสียงและเกียรติยศค่ะ ส่วนทิศตะวันออกจะช่วยส่งเสริมในด้านความประสบความสำเร็จ คิดสิ่งใดสมหวังตามปรารถนา ทิศตะวันตกเป็นทิศที่ต้องห้ามนะคะ ไม่ควรหันหัวนอนไปทางทิศนี้โดยเด็ดขาด เพราะเป็นทิศที่ไม่เป็นมงคลค่ะ หัวเตียงควรชิดกับกำแพง เพราะกำแพงเปรียบเสมือนที่กักเก็บพลังงานที่ดีค่ะ ดังนั้นหัวเตียงที่ชิดกำแพงจะทำให้ผู้นอนได้รับพลังงานที่ดีอยู่เสมอนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ การที่หัวเตียงชิดกับกำแพงยังช่วยลดช่องว่างระหว่างเตียงกับกำแพง ซึ่งเป็นพื้นที่สะสมฝุ่น ทำให้ฝุ่นสะสมน้อยลง และลดโอกาสการเกิดโรคจากฝุ่นด้วยค่ะ เตียงนอนที่ดีควรจะมีหัวเตียงนะคะ และหัวเตียงนอนที่ดี เป็นหัวเตียงที่มีลักษณะปิดทึบและมั่นคงค่ะ แสดงถึงความแข็งแรงและมั่งคั่งของเจ้าของบ้านนั่นเอง ที่นอนควรอยู่สูงจากพื้นห้อง เพราะจะทำให้พลังงานที่ดีสามารถไหลเวียนรอบที่นอนได้ค่ะ ทำให้สุขภาพแข็งแรงจากการได้รับพลังงานที่ดี นอกจากนี้การเลือกที่นอนที่สูงจากพื้นห้องยังช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของลม ช่วยทำให้อุณหภูมิภายในห้องไม่สูงและอากาศถ่ายเทด้วยนะคะ ไม่ควรเก็บของใดๆไว้ใต้เตียง ด้วยของเหล่านี้จะเข้าไปขัดขวางการไหลเวียนของพลังงานที่ดี นอกจากนี้การเก็บของไว้ใต้เตียงจะทำให้การทำความสะอาดลำบาก และเป็นที่สะสมของฝุ่น ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพ แต่ถ้าหากพื้นที่น้อยหรือหลีกเลี่ยงการเก็บของใต้เตียงไม่ได้จริงๆนะคะ ก็ควรที่จะเลือกเตียงที่มีลิ้นชักด้านล่าง เพื่อลดปัญหาการสะสมของฝุ่นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทริคการจัดเตียงให้ถูกหลักฮวงจุ้ยลองไปทำตามกันดูนะ ได้ผลยังไงอย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นทริคเกี่ยวกับการจัดหลักฮวงจุ้ยในเรื่องไหนนั้นอย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ